ไปกันต่อที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬค่ะรับมอบหน้าที่และมอบนโยบายพร้อมปฏิญาณตนต่อธงประจำหน่วยจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมค่ะ ที่บริเวณลานด้านหน้าอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พลตำรวจตรีดร.สิริสันต์เยื้อนสงวนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬเข้ารับมอบหน้าที่และมอบนโยบายแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยมีรองผู้บังคับการตำรวจหัวหน้าสถานีตำรวจแม่บ้านตำรวจและข้าราชการตำรวจร่วมให้การต้อนรับโดยได้ตรวจแถวกองเกียรติยศจากนั้นทำพิธีส่งมอบธงประจำหน่วยโดยมีพันตำรวจเอกอารักษ์มะสาธานังรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬส่งมอบธงประจำหน่วยและส่งมอบหน้าที่ต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ
ด้านของพลตำรวจตรีดร.ศิรสันต์ ยื่นสงวนชัยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬได้กล่าวปฏิญาณตนต่อธงประจำหน่วยพี่น้องข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตค่ะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมยุติธรรมสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วก็จะสานต่อสิ่งไหนที่ไม่ดีจะปรับปรุงแก้ไขซึ่งภายหลังพิธีรับมอบนะคะก็มีประชาชนผู้ใต้บังคับบัญชาจากทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์และบึงกาฬมาร่วมให้กำลังใจและมอบดอกกุหลาบให้กับท่านค่ะ ซึ่งบรรยากาศก็น่ารักนะชื่นมื่นแล้วก็อบอุ่นแล้วก็ทรงเกียรติด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ